สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่าน ทุกคนนะคะมื้อนี้ก็ได้ผักหวานป่ามาเพิ่มอีกสองกิ่งค่ะ เป็นกิ่งจากการ ตอน ค่ะก็ได้มา กิ่งค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะเพื่อนๆได้มาเพิ่มอีกสองกิ่ง มื้อนี้ก็เลยจะมา ทดลอง ปลูกใส่ถุงค่ะ คลิป ที่แล้วปลูกใส่ตะกร้าค่ะได้ว่าคลิปนี้จะทดลองปลูกใส่ถุง ลองปลูกใส่ถุงก่อนลง ก่อนปลูกลงดินค่ะ เดี๋ยวจะเทียบกันว่าระหว่างปลูกใส่ตะกร้าลงตะกร้ากับ ใส่ถุงดำ อันใดมันจะ ดีกว่ากันค่ะเพื่อนๆ เพิ่ง ได้พันธุ์มาเพิ่มอีกเมื่อวานค่ะ เป็นกิ่งผักหวานป่าค่ะเพื่อนๆจากจังหวัดสระบุรีค่ะ สั่งมาจากสวน ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลัง เตรียมกิ่งในการปลูกค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านมันกำลังเตรียมค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเบิ่ง เป็นกิ่งพันธุ์ที่ได้จากการตอนกิ่งค่ะ กิ่งผักหวานป่าค่ะเพื่อนๆ ก็จะ มีหาก นะคะ เป็นกิ่งพันธุ์ก็สมบูรณ์ค่ะหรือว่าสมบูรณ์ คลิปนี้จะเอาลง ถุงดำค่ะเพื่อนๆ จะทดลองลงถุงดำ คลิปที่แล้วสองสองกิ่งแรกเอาลงตะกร้าค่ะเพื่อนๆแต่ว่า สองกิ่ง ชุดที่สองนี่ก็จะลงถุงดำจะเตรียม อนุบาลเพาะไว้ก่อนลงดินปลูกค่ะเพื่อนๆเป็นกิ่งผักหวานป่าค่ะ ตัวนี้เป็น เป็นดินค่ะเพื่อนๆดินปลูกนะคะที่เฮาเตรียมไว้ ค่ะ ก็จะมีดินมีแกบ นะคะ ดินมีแกบ ผสมอยู่ ดินแดงค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พ่อบ้านนะคะกำลังเอาดินใส่ ใส่ถุงดำค่ะ จะเตรียมปลูก เป็นดินภูเขาไฟค่ะเพื่อนๆ ที่ที่ได้มา เอาเลือกถุงดำกับขนาดอ่ากระใหญ่ปานกลางค่ะ เพื่อจะให้หากมันเดินหากผักหวานป่าเดินนะคะ ตอนนี้เราเอาดินใส่ถุงนะคะ ตั้งไว้ก่อนก็ได้ เป็นถุงที่สองแล้วค่ะเพื่อน ดินภูเขาไฟค่ะ จะมีแกบ อยู่นี่ แล้วก็เอากิ่งลงค่ะ อนุบาลไว้ปลูกลงถุงก่อน ให้มันแตกกิ่งแตกใบ
อันนี้สิอันนี้งอกแล้วเนี่ย
ตัวนี้งอกแล้วค่ะ
นี่เริ่มงอกออกมา
นี่มันเริ่มงอก
อันนี้สมบูรณ์นะ
เป็นกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์ค่ะ ที่ส่งมา นี่ ถ่ายก็บ่ค่อยชัดค่ะเพื่อนๆ มันเริ่มแตก ยอดแตกกิ่งออกมา แตกยอดออกมาแล้วค่ะ แล้วก็จะเอา ไว้ นี่ค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าอันคลิปที่แล้วค่ะ เฮาเอากิ่งพันธุ์ ผักหวานป่าที่ได้จากการตอนกิ่งลง ใส่ตะกร้าค่ะเมื่อวาน คลิปที่แล้วที่ถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง คลิปนี้นะคะได้มาเพิ่มอีกสองกิ่งค่ะ กิ่งผักหวานป่านะคะได้มาเพิ่มอีกเฮาก็มาทดลองลง ลงถุงดำค่ะ ลงถุงดำสอง สองต้นค่ะเพื่อนๆ ใส่ตะกร้าสองต้น เราก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆให้มันแตกกิ่งแตกยอด ให้แข็งแรงก่อน บัดนี้เราจั่งค่อยสิลงดินปลูกค่ะ เดี๋ยวช่วงตอนลงดินปลูกก็จะถ่ายให้เพื่อนๆ แฟนเพจทุกๆท่านได้เบิ่งได้ชมกันอีกค่ะ เราก็จะรดน้ำเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ดูแลไว้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ระหว่างระหว่างที่ดูแลในตะกร้าแล้วก็ในถุงดำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดู ค่ะ เป็นระยะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะรดน้ำค่ะ ใส่แล้วก็รดน้ำ รดน้ำ เป็นกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์ค่ะ แต่ ก็เริ่มแทงยอดแตกยอดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆก็ ถ่ายทำการปลูก กิ่งผักหวานที่ได้จากการตอนกิ่งมื้อนี้จะทดลองปลูกใส่ ถุงดำค่ะ คลิปนี้ทดลองปลูกใส่ถุงดำ นะคะจะ จะขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจังมาถ่ายทำอัปเดต ต้นผักหวานป่าที่เฮาลงตะกร้ากับลงถุงดำใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะที่ติดตามดูคลิป นะคะคอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ